สอนให้รู้แบบเนี้ย มันเร็วอาจารย์มันไม่ทันเนี่ยมึงมาทางกู มึงเริ่มเข้าข่ายของกูแล้วแล้วมึงต้องปฏิบัติไหมแบบเนี้ยมึงต้องทำเหี้ยอะไรไหมล่ะ แต่มึงยังไม่เห็นใช่ไหมล่ะว่า ถ้ากูบอกให้มึงไปยึดถือโทรศัพท์เนี่ยไปยกโทรศัพท์ปั๊บเนี่ยแล้วกูถามว่ามึงทำอะไรอยู่เนี่ยมึงยังไม่เห็นกระบวนการพวกนี้แค่นั้นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยเนี่ย โอ้โหพวกมึงต้องไปเอาปัญญาไปฝึกปัญญาหรือว่าไอ้เหี้ยมึงก็รู้หมดแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะ นึกออกไหมอยู่ที่ว่ามึงจะทำไม่ทำ
ใช่ไง
แค่นั้นแหละเอามึงหยิบโทรศัพท์ดิเอามึงก็สงสัยมันก็เป็นปกติอยู่แล้วมึงก็มีปัญญาอยู่ๆอาจารย์บอกว่าไปหยิบตัวหยิบทำไมล่ะอาจารย์มันต้องมีเหตุใช่ไหม หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาหยิบก็ได้ ก็เนี่ยแล้วไงต่ออาจารย์ มึงถามเพราะว่ามึงอยากมึงมีปัญญาแหละมึงถึงถามครูว่ายังไงใช่ไหมแต่พวกมึงไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าใจเรื่องแบบนี้ไอ้แม่เย็ด
ไม่มัน ไม่ได้ไงเพราะพวกนี้มันก็ต้องติดอีกแหละว่าแบบ
เอาก็มันอยู่ในความจำอยู่ไงกูกำลังสอนให้พวกมึงออกจากความจำความคิดแล้วมาเห็นมัน
ก็มันอยู่กับโลกโลกมานานมันต้องทำสิมันถึงต้องได้หรือว่ามันต้องแบบเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันไม่ใช่มันก็ต้องเหนือกว่าเขาเพราะว่าแบบมันให้ค่าไอ้ของพวกนี้ไป
ถ้ามันพูดแบบนี้มามึงกำลัง มึงไอ้ที่มึงเอามาพูดเนี่ยมึงฟังเขามาใช่ไหม
อืม
แล้วมึงก็คิดไปเองก็กูสอนหลักของกูคือเราหลงอยู่ในความคิดความจำความรู้สึกอารมณ์
อืม
มึงต้องออกมาเห็นมันไอ้สิ่งที่มึงพูดมึงยังไม่เห็นมันนะ มึงอยู่ในข้างในมันอยู่อ่ะ
เพราะพวกนี้มันโยงเข้าไตรลักษณ์อยู่แล้วด้วยซ้ำไปโดยอัตโนมัติเพราะว่าเนี่ยใช้ไปแล้วหยิบขึ้นมาแล้วหมดยังอ่ะก็หมดแล้วนี่ก็หายไปแล้ว
ใช่ พวกมันอ่ะมันไปรู้ไตรลักษณ์ด้วยกระบวนการปรุง
อืม
แต่มันไม่ได้ออกมาเห็นไตรลักษณ์อย่างที่พวกมันสอนกันจริงๆ
เออ
ที่มันบอกว่ามันไม่เที่ยงไตรลักษณ์ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
แล้วก็จำเอาอ่ะ
พวกมึงน่ะมึงไปฟังมาแล้วมึงรู้มึงก็มาปรุงบอกกันมึงเห็นมันจริงๆหรือเปล่าไอ้ไตรลักษณ์เนี่ยเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือยัง
ก็ ถึงบอกไงว่าพวกเนี้ยมันอวดอุตริหมดแหละเพราะว่ามันไม่ได้เป็นของมันเองถึงต่อให้มันเป็นเองบอกปัจเจกก็สอนไม่ได้นะที่วันคลิปไปพูดคลิปพระอรหันต์นะมันก็ไม่ได้เป็น
ก็
แล้วมึงเห็นไหม
มันพูดเพราะว่าไปฟังเขามา เพราะว่า ผมนึกบอกว่าถ้าพูดได้ทุกวันเนี่ยมันฟังมาฟังผมพูดฟัง ทุกอย่างอ่ะ
เพราะไม่
คื
อ่ะ
อตอนแรกอ่ะผมเป็นเพื่อนมันทางเฟซบุ๊กไอ้เหี้ยมันนั่งอย่างเงี้ยมันพวกมึงคิดอยู่พวกมึงคิดอยู่ไอ้มึงก็ดูลมหายใจมันพูดได้แค่นี้ไงเมื่อก่อนนั่นน่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดเป็นลูปเนี้ยเป็นลูปที่คุยกันอย่างเงี้ย อ้าวอันเด็กเกิดมามึงก็เป็นพระอรหันต์เลย
ใช่
ปัญญาอ่อน
ก็ที่มันพยายามล้างกามอยู่กูไปตัดกระดูกกระจูกูก็จบแล้วเนี่ย
อืม
ถูกไหมล่ะ
แล้วก็ใช้ชีวิตที่มันแบบเหลืออยู่โง่ไม่ได้อีกไม่เป็นอีกเพราะมึงก็ต้องอยู่แต่อย่างนั้นน่ะ
ถูกไหมล่ะ สมมติสักแต่ว่าเห็นอ้าวมึงสอนสักแต่ว่ากูเห็นกูก็ไปตัดความคิดทิ้งอ่ะจบไหมล่ะแบบเนี้ย
อันนั้นมันคนละเรื่องเลยนะ
อ่ะแล้วมันตัดได้ไหมล่ะ
เออมัน
เออ
อันนั้นแม่งแบบเป็นอีกเรื่องเลยนะสมมติว่าพอมันไปตัดความคิดทิ้งเนี่ยมันเอาความคิดหนึ่งอันนี้คือไอ้ระดับอ่อนดอยเลยนะเพราะมึงมาคิดอันนั้นไอ้แค่นั้นเลยหายไป
เออ คือจิตมันเนี่ย มันมีความฉลาดของมันยังไงวิชาเนี่ยมันอยากพอเราพูดว่า
เออ
มันเราหลงความคิด มันเอาแล้ว
เออ
มันเริ่มหาความรู้แล้วอ๋อถ้าเราไม่คิดก็ไม่มีอะไรอย่างนั้นเราไปทำสมาธิหรือไปทำอะไรไม่ต้องคิดก็อยู่เฉยๆเห็นรู้ตัวตัวมันจะไปของมันฟังก์ชันของมันจะแบบเนี้ยมันจะต้องสร้างความรู้อะไรสักอย่างอ่ะเพื่อจะหาวิธีการที่มันจะแบบนี้อ๋อเราหลงตรงช่วงนี้แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยฟังก์ชันของอวิชชาที่มันหลงอยู่อ่ะ
ใช่ อืม ใช่ ว่านั้นมันโลก
เออ
ก็ถึงบอกว่าอันนั้นน่ะง่ายแบบเขาเรียกอะไรไม่ใช่ง่ายต่ำเตี้ยสุด
อืม
เปลี่ยนจากคิดหนึ่งเป็นอีกคิดหนึ่งไอ้แค่นั้นก็หายไปสิเพราะมึงมาเกาะกันนี้
อืม อืม อืม
แต่ถ้าขึ้นมาอีกนะ มันก็เหมือนกับแบบมันก็เปลี่ยนที่รู้อะเอารู้ไปรู้อันอื่นมันก็ไม่ต้องมารู้อันนี้
เออ เออมันเลยไม่เข้าใจผมเผยแพร่ธรรมะเลยเพราะว่าพวกมันถูกสอนกันแบบผมบอกว่าเนี่ยสติมึงนะมึงยกขึ้นมา
เออ
อ่ะมึงยกเป็นไหมมึงมีสติไหมเนี่ยก็มีมึงเอาหัวตัวเองดิแบบไม่มีสติดิ วิธีการสอนแบบนี้มันไม่มีเพราะว่าไอ้คนพวกนั้นอ่ะเอา มันง่ายไหมมันเป็นธรรมะตรงไหนวะ
ไม่แล้วมันสอนแบบไม่ได้ต้องจำนะเพราะว่ามันก็มีอยู่แล้วนี่หว่าก็ทำอยู่แล้วเออ
ความจริงไงแต่มันคิดว่ามันไม่มีสติ มันไม่มีวิธีการแบบเนี้ย
อืม
คือมันก็เลยมีความคิดชนิดหนึ่งไอ้ตัวกิเลสอะตัวตนของมัน
อ่า
เพราะว่ามันเชื่อมาเยอะไง
ไม่เพราะว่าวังวนนั้นมันเป็นวังวนของอวิชชาอยู่แล้วที่มันจะต้องเอาความรู้กลับเข้ามาเอาความรู้กลับเข้ามาเพื่อให้ตัวมันอิ่ม
ก็มันเชื่อมาเยอะ
แต่มันไม่เคยอิ่มหรอก
แต่จริงๆถ้าคนไม่มีความเชื่ออะไรเหมือนสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าไปเทศน์ใช่ไหมเนี่ยไงสติเรา
อืม
มันไม่มีความเชื่อไม่มีกรรมตัวนั้นมามันก็จะไปอ๋อเรามีสติเนี่ยมันจะง่ายทำไมพระเจ้าถึงสอนคนง่ายแต่พวกเนี้ยผมสอนมันถึงยาก
เออ ใช่ เพราะว่า มันแล้วเขาก็บัญญัติกันตรงนั้นเลยด้วย
เออ
ว่าไอ้นี่อย่างนี้เป็นอย่างนี้นะอาการที่มันเป็นนะเขาเอาอาการมาคุยเนี่ยมันไม่ได้แบบเอาของที่แม่งเป็นคำพูดมาคุย
เออ เออ เออคือตอนนี้พระเจ้าไม่อยู่
อืม
ก็มีแต่สาวกเราต้องมีแบบนั้นมันไม่ใช่มันก็ไอ้ผู้หลวงปู่หลวงตาไอ้นั้นสติของโลกโลกมันต้องมีมหาสติเห็นไหมล่ะ
อันนั้นน่ะไม่ใช่สาวกด้วยนะ
อืม
ไอ้พวกเฮียเนี่ยมันคือ มันไม่ใช่สาวกอะ
อืม
ถ้าสาวกในความหมายผมนะ
อืม
คือคนที่เขาแบบเห็นตามอะแล้วเขาก็จะทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม
ไอ้พวกเนี้ยมันคือพวก คือแบบหาแดกไม่ได้
พวก มารศาสนาพวกหากินกับ
เออคือ มันหาแดกไม่ได้แล้วมันก็ต้องหาที่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนที่ใครบอกว่าที่แม่งแบบเอาพวกเนี้ยมาบังหน้าไว้อะ
เออเออ เออ เออเออ ด้วยตัวมันก็หลงอยู่แล้วมันก็หาวิธีที่จะให้คนมาศรัทธามันก็เลยมันทำโดยไม่รู้ตัวแหละทำด้วยความชั่วโดยไม่รู้ตัวแบบว่ามันก็คิดว่ามันทำดีบางส่วนแต่มันก็คิดว่ามันก็หลอกลวงของก็รู้อยู่บางอย่างมันก็ยังไม่จบแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงความเป็นตัวตนไม่ได้
เออ เพราะว่าไอ้ความที่มันเป็นอวดอุตรินี่แหละมันคือกรรมหนักเพราะว่าการที่พาคนแล้วหลบไปเนี่ยมันหนักนะมันหนัก
ใช่ นี่ คืออวดอุตริเลย
ใช่มันหนักไงเพราะว่าไม่รู้อะแล้วไปเสือกไปบอกชาวบ้านเขาเนี่ยเขาก็แม่งก็แหกกันไปเต็มไปหมด
เออ เออ เดี๋ยว แม่งทำไมกูไม่ได้อัดวะ
เพราะผมอาจแต่เสียง <laughs> ผมจะเอาไปตัด
เหรอ เออ เนี่ย คือเดี๋ยวนะ ที่ว่าอวดอุตริอะไรนะ
คือแบบถ้าเรา มันย้อนกลับไปก่อนคือที่อาจารย์บอกว่าพวกหลวงปู่หลวงตาเนี่ยที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่สาวกคือสาวกที่เขาเห็นตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็รู้ตามเห็นตามใช่ไหมเขาจะไม่ไปบอกใคร
อืม ใช่ใช่ เหมือนคนที่รู้ตามผมใช่ไหมล่ะจริงๆอ่ะอืม
เขาจะไม่ไปบอกใครแบบมั่วซั่ว
อืม
เพราะว่าถ้าไปบอกมั่วซั่วเนี่ยไม่ใช่สาวก
อืม
บอกไปแล้วคนเข้าใจผิดไปคนละแบบเนี่ย
อืม
มันจะกลายเป็นลัทธิหรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่แม่งแบบแหกออกไปจากของที่ตถาคตบอกไว้เลย
เออ
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องอนันตริยกรรมกรรมหนัก
อืมอืม
ที่เป็นเรื่องแบบอวดอุตริ
ใช่เพราะไปสร้างกรรมไว้นี่
ของไม่ได้มีในมึงเนี่ย
เออ
แล้วมึงไปบอกที่อะไรเขา
เออ พาเขาหลงอีก
เออ
เพราะอะไรเพราะมึงต้องการลาภสักการะจากเขา
เออ
นี่แหละไอ้พวกลัทธิพวกนี้ถึงเกิดขึ้นมา
เออผมถึงบอกว่ามันเป็นกรรมหนักที่แบบข้อสุดท้ายเนี่ยคนแม่งตีไม่แตกแม่งแบบไปอวดฤทธิ์อวดเหี้ยไม่ใช่ที่นั่นน่ะมันเป็นอยู่แล้ว
ผม อืม อืม
เพราะว่ามึงจะลากมาศรัทธามึงไม่ได้ลากมาศรัทธาในความที่เป็นธรรมอ่ะ
ใช่ใช่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านชี้เห็นว่าการทำลายความหลง
เออ
วิชาหลงออกจากความยึดมั่นถือมั่น
ใช่
มันไม่ได้เข้ามาตรงนี้
เพราะว่ามันโยงกลับไปที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องแค่นี้แต่พอคนเนี่ยแม่งต้องทำนู่นนะต้องทำนี่นะต้องแบบเหมือนมึงลำบากมา
อืม เออต้องไปฝึกสมหาสติที่หาอะไรของมึงอ่ะ
ส้นตีนอะไรนั่นน่ะ
เออ
เหมือนกับแบบครูบาอาจารย์พ่อแม่เหรอ
เออ
ที่มันต้องไปทำที่อะไรหนักๆหน่วงๆเหนื่อยเดินตีนแตกปัญญาอ่อนก็มึง
เออ เออ ใช่
โง่ไปทำตามเขาทำไม
พระเจ้าไม่เคยสอนพระเจ้าไปบอกปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเคยบอกเรื่องมหาสติไหม
เออ อืม
ไม่มีก็พูดชี้ให้เห็นตรงๆตรงนั้นน่ะ เออมีแต่ไอ้พวกเนี้ยคือมันไม่ใช่สาวกด้วยซ้ำมันก็อยากตั้งตนให้คนมาศรัทธามากราบไหว้มัน
อืม
มาบูชามันเออ
มันเป็นเรื่อง
นี่เออ
ง่ายๆแล้วก็ย้อนกลับไปเลยนะแบบไหนๆก็ทำคลิปไปแล้วที่อาจารย์บอกว่าสมัยก่อนน่ะมันไม่มีเรื่องคำพูดอะไรหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็เลยชี้กันง่ายมันไม่ได้เป็น
อืม เออ พระเจ้าเลยไปปวดง่าย
ไม่ได้เป็นองค์ความรู้ที่แบบพวกมึงแบบแม่งเอาเนี่ยพอมีพระพุทธเจ้าตายไปแล้วไม่เหลือใครแล้วใช่ไหม
เออ เออ
แล้วมึงก็บัญญัติส้นตีนอะไรกันมาใหม่แล้วมึงก็ต้องไปนั่งทำใหม่เพราะมึงก็จำของพวกเนี้ยมาไว้ในกระบาลมึงกัน
เออ ใช่ใช่แล้วมาสอนต่อกัน
แล้วมันก็กลายเป็นวังวนหลงอยู่นะ
จริงๆอ่ะพระเจ้าท่านพูดว่าสติปัฏฐานสี่ก็ยืนเดินนอนนั่งเราก็มีสติอยู่
มันมีอยู่แล้ว
แต่ไอ้พวกเนี้ย
มันจะไปทำให้มีมันจะไป
มันไปอวดอุตริมันไปอวดอุตริว่าสติแบบนี้ไม่พอสติแบบนี้คือใช้แค่ทางโลก
เออ เออ
อ่า มันจะต้องฝึกมหาสติเห็นไหมมันจะต้องไปฝึกทั้งๆที่มันก็ย้อนแย้งกับหลักคำสอนพระเจ้าพระเจ้าบอกว่ามันเป็นเจตนาใช่ไหมฝึกเนี่ยก็คือต้องรักษาใช่ไหมต้องรักษาสติมหาสติหรือฝึกก็คือเจตนา
เออ ใช่ อืม
มันก็ย้อนแย้งกับคำว่าเจตนาคือกรรมกรรมคือทุกข์
อืม
สิ่งไหนรักษาสิ่งนั้นเป็นทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงนี่ไง พอมันไม่เที่ยงเสือกไปรักษา ก็คือมันไอ้คนพวกเนี้ยก็ถูกสอนกันมาแบบเนี้ยพอผมมาพูดเรื่องแบบเนี้ย มันบอกว่าไม่ใช่ง่ายไปหรือเปล่ามันไม่ใช่ธรรมะ
ใช่แล้วมันไอ้คนหนึ่งนะตัวนะ
อืม อืม
มันต้องเป็นสติอีกแบบหนึ่งที่มันพิเศษกว่านั้นนะโอ้ยส้นตีน
เออ เออ สติแบบไหนอะ
มึงตอนแล้วตอนมึงแดกข้าวมึงใช้สติพิเศษของมึงไหมอีก
เออ คือสติสัมปชัญญะมันมีในมนุษย์ทุกคนนึกออกไหมฮะเพียงแต่ว่าไม่มีใครสอนให้เรามีแต่ไปสร้างฝึกเพิ่มมีแต่พูดเรื่องพิสดารอวดอุตริใช่ไหมให้มันวิเศษเกินมนุษย์ที่จริงก็บอกว่าธรรมชาติก็คือมนุษย์
อืม
ก็คือมึงไม่มีกินจะกินจะเดินจะนอนจะนั่งมึงก็มีสติเนี่ยมึงข้ามถนนมึงก็มีสติแล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามึงอยู่ในความคิดความจำเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วมึงก็วนไปอยู่ในวัฏฏะสงสารที่พระเจ้าบอกว่านี่คือวัฏฏะสงสารมึงอยู่ในความคิดอยู่ถ้าตอนมึงอยู่เหนือความคิดมึงจะไปเชื่ออะไรอ่ะมึงจะเชื่อในสิ่งที่มึงเห็นมึงจะใช้แค่นั้นเอง
ใช่
อะไรสาระมึงจะเอามาคิดมาเชื่อทำไม ผมถึงบอกว่า พวกเธอน่ะยังหลงอยู่เพราะเชื่อแล้วก็มีสิ่งนู้นสิ่งนี้เต็มไปหมดใช่ไหมมีธรรมะมีแบ่งแยกกันไปหมด
คนตอนใช้อ่ะ
แล้วก็มีความยึดมั่นถือมั่น
ไอตอนใช้อ่ะ มันไม่เข้าใจ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร จังหวะนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นปัญญาขึ้นมามันไม่ได้เข้าใจเดินข้ามถนน
ถูก มันไม่สว่างด้วยมันมืดมาตลอด
เออใช่เดินข้ามถนนเนี่ยมึงมีครบแล้วเหมือนที่อาจารย์บอกว่ามึงหยิบดิ ไอ้นี่อะไรแต่มึงลองเดินชนไอ้นี่ดิมันก็ไม่เดินมันฉลาดอยู่แล้วมันมีปัญญาอยู่แล้วแต่มันแค่นั้นน่ะแต่คนแม่งแบบ ไม่ได้เข้าใจว่าจุดแค่เนี้ยคืออะไร
ใช่แล้วปัญญาตัวเนี้ยมันรู้ด้วยว่าเจ็บ
อืม
มันรู้ล่วงหน้าด้วยทั้งที่มันยังไม่นั่นใช่ไหมล่ะนี่คือปัญญาที่มันไม่ต้องไปสร้างเพิ่มสติที่มันไม่ต้องไปสร้างเพิ่มแต่ไม่มีคนมาชี้ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนแบบเนี้ยแบบง่ายๆแบบเนี้ยแต่ทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่แบบเพราะมันมีแต่พวกอวดอุตริ
เออ
มาอ้างว่ามันไม่พอ
อืม
แบบเนี้ยถือว่าอวดอุตริแล้วกรรมหนักไหม
ใช่ดิเพราะว่ามันเอาโยงเขาไปหมดเลยไงเขาเชื่อเขาก็เชื่อไปดิ
ใช่ แล้วก็ไปพาคนที่ไปเชื่อตัวเองแบบเนี้ย
ใช่มันถึงโยงออกมาอีกไงว่าไอ้นี่คือคนชั่วแล้วนะ
ฟังกูให้ดีนะไอ้สุริยาไอ้แม่เย็ด
ไอ้พวกที่แม่งแบบมาหลอกตังค์อย่างเงี้ยไอ้พระเฮี้ยๆที่แม่งแบบมีมงมีเมียต้นตีนอะไรเต็มไปหมดนั่นน่ะน่ะคือไอ้พวกที่แบบ มันไม่เรียกสาวกตั้งแต่แรกแล้วมันคือแบบไอ้พวกหาแดก
ตั้งแต่ไอ้ยันตา
เออ
ภาวนาพุทโธเห็นไหมติดคุกไปแม่ง
ยาวมาหมดอ่ะ
ไปสาวกยังตามไปสูงหกในคุกไปเด็ดใบโพมาเสกใบละพัน ไอ้นั่นก็หนีเรื่องผู้หญิงใช่ไหมเป็นพระแต่ไม่อยู่ในพระธรรมวินัยเพราะมึงไม่รักษาพระธรรมวินัยถ้ามึงไม่รักษาพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าให้คุ้มครองมึงก็สึกออกมามึงก็ไม่ผิดหรอก
อืม มันคือแค่กฎเกณฑ์ที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ว่ามึงบวชแล้วมึงก็เอารักษากฎเกณฑ์นี้นะแต่มึงก็แบบแต่คนมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงคือจิตใจคนมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหมพอยิ่งไปอยู่เป็นพระมีคนมาอวยมีผู้หญิงเข้ามามีเงินเข้ามา
เออ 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 ใช่
แล้วมึงโลภของมึงอยู่แล้วมึง่ไม่เอาศีลไปรักษามึงไม่ได้หรอกปัญญาอ่อน
ใช ใช่ ใช่ แล้วมึงจะอ้างว่ามันถ้าผมบวชผมไม่จับเงินผมบอกเลยแต่ทีนี้ผมอยู่แบบคารวะผมต้องจับต้องมีครอบครัวต้องมีอะไรที่ใช้เพราะเราไม่มีใครมาเอื้อให้เราเราต้องทำเองหมดทุกอย่าง มันคนละเรื่องไงแล้วทีเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเหมือนจันตะเห็นไหมสุดท้ายหนีภัยไปอยู่ต่างประเทศเป็น20
ใช่
ปีกลับออกมาก็แก่จะมาเรียกสาวกให้กลับมา ธรรมะตัวเองก็ยังแบบพื้นๆตั้งแต่สมัยหลวงพ่อพุทธาส
มี ก็อย่างอารมณ์กดเนี่ยก็มีแต่อย่างอารมณ์กดเนี่ยมันยังดีกว่านึกออกไหมอาจารย์คือเขาแบบเอาช่วยคนผู้ป่วยเอดส์ใช่ไหมไอคนที่แบบเขาช่วยเงี้ยมันก็ยังแบบเนี่ยมันคือความที่เขาช่วยด้วยความอย่างนี้ไม่ต้องติดหรอกว่าเป็นพระหรือเป็นอะไรเขาไม่ได้เป็นพระไอคนพวกนี้ก็ยัง
อืม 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 ใครก็ได้
ก็ยังเขาเรียกว่าอะไรมีความรู้คุณเขาอยู่อ่ะ
อืม ก็คือประโยชน์ที่เขาทำส่วนดี
มันก็มี
ส่วนไม่ดีมันก็อีกเรื่องนึงก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ส่วน อันนั้นมึงก็หลอกตัวเองมาตั้งนาน
เออ นั่นแหละคนมันเลยไม่เข้าใจไงว่าทุกคนมีสติแล้วไปตั้งสำนักสอนกันมีสติมีปัญญาพระพุทธเจ้าถึงบอกว่านางสุชาดาเห็นไหมตอนที่พระองค์บรรลุธรรมเสร็จแล้วเนี่ยพระองค์ก็ตรัสรู้ธรรมฉันอาหารเสร็จก็เรียกนางสุชาดาแล้วพร้อมกับลูกใช่ไหมก็มาพูดเรื่องสติเนี่ยไงเรากินส้มอย่างมีสติพระองค์ก็ไม่ได้บอกให้ฝึกนะก็คือพยายามที่จะอธิบายธรรมตรงนั้นอย่างง่ายๆ
ก็กิน อธิบายสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เข้าใจเฉย
แล้วไอ้ วันเนี้ย มันไม่ได้เป็นแบบพุทธเจ้าสอนอาจารย์วิทย์มาหรือตรงนี้ไอ้พวกนั้นอ่ะไปเชื่อครูบาอาจารย์ไปเชื่อไอ้คนที่มันไม่ใช่สาวกด้วยซ้ำตั้งตนเป็นลัทธิ
เออ เออ
บอกมหาสติฝึกสติเป็นมหาสติมหาปัญญา
ไม่ถ้าอย่างนั้นนะทำไมทุกสำนักเนี่ย ไม่เดินจงกรมมันทุกสำนักทำไมไม่ยกมือกันทุกสำนักไม่พุทโธไม่ลมหายใจกันทุกสำนักไปเลยล่ะเพราะมึงแม่งแตก
ใช่ไม่เหมือนกัน ใช่ ทำไมต้องแบ่งแยกกันอยู่แต่พระเจ้าไม่เคยแบ่งแยกสอนชาวบ้านสอนเราก็สอนในสิ่งเดียวกันน่ะเรื่องไตรลักษณ์อ่ะอธิบายแบบนี้แล้วก็บอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเธอห้ามมันบังคับบัญชาได้ไหมเนี่ยคือสติปัญญาเธอแต่เธอยังไม่เห็นยังออกมาจากวงจรของความคิดความจำความเชื่อไม่ได้ใช่ไหมแค่นั้นเองแต่เราสอนให้เธอเชื่อถูกไปก่อนเห็นถูกไปก่อนแต่สุดท้ายอ่ะความเชื่อชนิดมันยังมีเราอยู่เพราะว่ามันยังอยู่ในรู้อยู่
เออ อืม ใช่ อืม
มีเรารู้เราเข้าใจอยู่ หลังจากนั้นเราจะชี้ให้เห็นว่า มันไม่มีเรา ไอ้ตรงนี้แหละเพราะว่าสภาพของอวิชชามันเกิดดับเร็ว
ใช่
ที่พระเจ้าท่านพูดมันไม่มีระยะเวลาใกล้ไกลเท่ากันต้องอาศัยพระพุทธเจ้าชี้เท่านั้นเองในสมัยพุทธกาลสมัยนี้จึงต้องอาศัยอาจารย์วิทย์แค่นั้นเองเพราะพวกนั้นน่ะที่สอนกันอยู่มันจำเอาไปเล่า แต่อาจารย์วิทย์ไม่ได้จำ
อืม
สมมติมันขึ้นมาสมมติมันขึ้นมาสมมติมันขึ้นมาเพราะจากการเห็นเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย เนี่ยสมมติอย่างเงี้ย เนี่ยกำลังคันหัวเนี่ยมาเล่าให้ฟังแต่ตอนอยู่คนเดียวถ้าไม่เล่าให้ฟังก็อย่างเงี้ย ไม่มีสมมติบัญญัติด้วยไม่มีภาษาบอกแต่รู้ได้เฉพาะตน เหมือนหิวข้าวอย่างเนี้ยถ้าผมไม่บอกใครใช่ไหมคนก็ไม่รู้ตามผม
ใช่
ทีนี้ก็สมมติมันขึ้นมาเพราะไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนหิวข้าวมันไม่เคยบอกไม่มีสมมติบัญญัติเขาเรียกว่าปัจจตังแต่ตอนจะบอกอาจารย์จะไปกินข้าวแล้วเนี่ยบอกแค่เนี้ยไอ้นั่นก็รู้เรื่องแล้วกูก็ไปกินแค่นั้นแหละแล้วกูไม่ต้องแบกอันนี้ไว้
ต่อให้บอกว่าจะไปกินข้าวนะ มึงก็ไม่รู้ด้วยว่ากูหิวหรือกูอยาก
ใช่
เพราะมันเป็นคำพูดที่กูจะไปกินข้าวแต่ตัวคนที่พูดน่ะมันรู้มันอยู่ว่ามันอยากหรือมันอยากมันหิว
ใช่ เออ มึงก็ไม่รู้ด้วยว่ากูจะไปกินกับอะไรถ้ามึงไม่ถามกู
เออ เออ
เพราะว่าแต่กูรู้แล้วแหละว่าเวลากูไปถึงเนี่ยกูมีปัญญาว่ากูจะกินกับอะไรกูไม่ต้องไปถามใครอีกแล้ว
อืม
ว่ากูอาจจะถามแม่บ้าน
ว่ามันมีอะไรกิน
ว่า มีอะไรกินแค่นั้นเอง แล้วก็อันนี้อร่อยไม่กูก็รู้อยู่แล้วมันชิมดูก็รู้ มีสติอยู่แล้วแล้วรู้ตัวเนี้ยมึงไม่ต้องไปยึดไปแบกมันไว้ให้มันรู้อะไรเยอะหรอกมันรู้ของมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่พวกมึงอะไม่เคยเห็นระบบว่า
เออ
มึงอะคิดอยู่ทั้งวันไอ้ห่าแล้วมึงก็โลดแล่นอยู่นะยิ่งธรรมะเยอะมึงก็ยิ่งคิดเยอะแล้วมึงก็ควบคุมเอาสมาธิรักษาอะไรของมึงที่อวดอุตรดิอวดอุตรดิ
อุตริไม่
อวดอุตริ
มันจริงๆมันก็ไม่ได้แบกด้วยแต่มันแบกตอนที่มันเริ่มจะแม่งแบบเอาละเอาละ
มันเชื่อไงมันยึดไง
เออมันเริ่ม
มันยึด
จะแบบเอามาชนกันแล้วแต่ตอนที่มึงไปทำงานไปทำที่อะไรมึงแบกไว้ไม่ไหลควาย
มันก็ไม่รู้ไม่มีใครไปชี้มันรู้ด้วย ถ้าไปชี้มันรู้มันไม่เอามันบอกว่าง่ายเกินไป
อืม
ไอ้ที่พูดแบบเนี้ยหรือเราคุยกันเนี่ย
เออ
ไม่ใช่สตินะมันบอกยังไม่เป็นมหาสติมันง่ายเกินไป
แล้วมันไม่ใช่ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแต่มันด่าด้วยคุยที่อะไรกันขนาดนี้ <laughs> แม่ง
ไอ้พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบัวใต้น้ำพูดอธิบายเป็นเหตุผลขนาดไหนมันก็ไม่ฟังเพราะมันยึดมั่นถือมั่นอย่างเหนียวแน่นยิ่งไอ้ อะไรวะสุริยาใช่ไหมเมื่อกี้มาคอมเมนต์ในคลิปที่ผมยืนอยู่ตรงนั้น
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งอวดอุตริในตนที่ไม่มี แล้วถ้ามันไปตั้งสำนักสอนนี่ติดกรรมหนักนะ
โอ้ยนี่ไม่ต้อง
เผลอๆแม่งเป็น ไปหาสอนคนอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไอ้คนรอบข้างมันเนี่ย เขาคงเบื่อหนีหมดแล้ว
มันถ้าไม่ถ้าผมอ่านในคอมเมนต์ที่ตันบอกมันไม่อวดอุตริหรอกมันอวดเก่ง
อ๋อมันอวดดี
อวดดี
อวดความรู้
เออ กระจอก
มันก็เท่ากับอวดดีนั่นแหละอวดเก่งนั่นแหละอวดอุตรินั่นแหละอวดอุตริที่ไม่มีในตนแต่อวดความรู้เพราะว่าไปเชื่อหลวงปู่หลวงตาหลวงปู่หลวงตาส้นตีนเนี่ยอยู่ภายใต้ตีนกูเนี่ยกูจะบอกกูนี่แม่งเทพเจ้ามาสอนธรรมะ
เอ อ
กูนี่เลาะ กูหายตัวมาจากพุทธกาลน่ะ กว่ากูจะมาโผล่ที่ใช้เวลาหลายพันปีนะมึง 2,000 กว่าปีตอนพระเจ้าปรินิพพานท่านบอกว่าไอ้วิทย์ มึงไม่ต้องอยู่ในตอนนี้หรอกเพราะว่าสาวกเดี๋ยวสาวกกูนี่แม่งไม่ถึงพวกพราหมณ์พวกฤาษีมันเยอะเดี๋ยวมันลุมฆ่ามึงทะลุมิติไป อีก 2,500 ปี
รอ ไปรอไว้ก่อน
พ.ศ. 15มึงไปเกิดแล้วมึงไปใช้ชีวิตแบบลำบากก่อน แล้วมึงค่อยพังงาด <laughs> โอเคคลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีครับ